จุ่ม
อืมฮัลโหลสวัสดีค่ะ Meowko and Samikoch Channel นะคะช่องชื่ออะไรเหรอคะแต่ละช่อง
ถ้าพูดแล้วเสียงจะเข้าไปไหมเนี่ย
<laughs> ก็พูดมาสิช่องอะไรอ่ะ
ฮะ
ช่องว่างในหัวใจ
ช่องไหน
ชื่อช่อง YouTube
ช่องไหนช่องใคร
ทั้งสองคนเลย
ช่องใคร
ทั้งสองคนเลย
ช่องช่องใคร
การใส่ข่าวครับผม
Lord Neco ครับผม
งอโอเคเราก็จะมาทำอีเวนต์อะไรนะ
ไม่ต้องมาง้อเลย
ไม่ต้องมาเข้าช่องไม่ต้องมาส่องช่องผมเลยช่องผมมันดังแล้วครับ
โอ้โหเกือบจะเป็นพัน sub
นี่
โอยโอยตัวเองชิบหาย
แล้วนี่ <laughs> โคตรอวย
โอยชิบหาย โอยตัวเองชิบหาย
โอ้
ยังไม่ถึงพันคนเอ้ยมันเก้าร้อยคนแล้วนี่หว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งอ
ของผมสองร้อยกว่าคน
หมดแล้วไม่มีขนมแล้วเวีย
โอ้โหนี่คนหรืออะไรอ่ะบุ๊กมาโลโคโค่อย่าบอกไม่มี
หมดแล้วขนมแล้วมันซองเปล่า
ก็คนไง ไม่มีวาร์ป
ก็บอกแล้วไงเซฟหนึ่งเนี่ยมันคนเยอะไฟยุง
โอ้ยแหลก
ท่านกรุณาปิดท่านกรุณาเข้าไปที่ setup นะครับ
แป๊บ
และเข้าไปปิด
เคลียร์ของ
การเห็น player นอกจาก นอกจากปาร์ตี้นะฮะและทีนี้คนก็จะหายไปจากเกาะและ
กูมาไม่ตรงว่า
เคลียร์ของ
นี้คนก็จะหายไปจาก map คุณอย่างง่ายดาย
กำลังเคลียร์ของอยู่
โอเคครับ น้องโครนโครนน้องโครนเป็นผู้หญิงด้วย
<coughs> เก้า
สวัสดีค่ะถุย
บุ๊กทุกชื่อช่องว่าอะไรเนี่ยบุ๊ก
สุดปังเลยกู ที่ช่องหลอดบัฟโลไอ้ Lord Neco ครับ
ปาปาโลโอเคได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครพูด
เดี๋ยว
<laughs> ใครพูดสวัสดีค่ะ <laughs> จบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ
บุ๊ก้มาเร็วอย่าปิดคนละ
โอ้โหรู้สึกได้ถึงความจุกเลยอะ
เกมมาแล้วโอ้ย สัมผัสได้ถึงความแหลก
เอ้าไหนอะ แล้วอยู่ไหนเนี่ย
มีความก้าว
อยู่ตรงโล
อยู่ในโลโคโค
ไม่ออกพอตัว
โคโค่
อยู่ในโลโคโคตรงไหนมองไม่เห็น
ก็โลโคโค่อะ
หวัดหวัดดีบุ๊ก
ไปบุ๊กไป
สวัสดีครับสวัสดี
เจาะ เจาะจ้องหน้าบุ๊กเลย ใช่ปะวะ
เอาเข้ามาเอาเข้าบาร์ตี้ดิ
ตัว
ใครเป็นหัวตี้บุ๊กเป็นหัวตี้
ตัวนี้ปะวะ
เดี๋ยวยืนข้างๆบุ๊กนะ
เราเข้าได้แต่เราเข้าไปเป็นตัวประกอบไม่เฉย
ไม่ใช่หรอก ไม่หัวตี้
เราเราเป็นตัวประกอบฉากเฉย
ใครเป็นหัวตี้ บุ๊กเป็นหัวตี้ไม่ใช่เหรอ
โอเคปัดเทนะ
เออไปะก้าวไป <laughs> ก้าวบอกว่ามาเป็นตัว
เราเป็นตัวประกอบไม่เฉยเราเข้า
นี่ผมจะพาสาวๆไปตี
ได้ได้
เราเข้าเฟซไม่ได้
บอลนะครับทั้งสาวจริงแล้วก็สาวดุนนะฮะ
ได้ เดี๋ยวบุ๊กดูภารกิจก่อนนะ
เรา เราเป็นตัวประกอบ
เดี๋ยวไม่ไม่มี
เราเป็นตัวประกอบครับ
เราประกอบนะ
วันนี้ก้าวใส่ขาวมาเป็นตัวประกอบนะครับไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ไหนภารกิจไม่มีเลยโถ่จะมาหลอกกันเลย
โอเคไม่มีโอเคปะไปหาแม่มดกันเถอะปะนำ
ก้าวใส่ขาวมาเป็นตัวประกอบในช่อง
ไหนไม่มด
channel นี้นะครับมาตกอยู่หลังมุมกล้องครับผมเข้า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 อีเวนต์ไม่ได้นะครับเพราะว่าบั๊กแตก
ใช่ใช่ใช่ ขอเปลี่ยนเป็นเซตเลือดแล้วกัน
แล้วบั๊กบั๊กตัวนี้กินยังไม่พอนะครับก็ยัง <laughs> อีกตัวก็โดนบั๊กไปด้วยเช่นกัน
ใช่ทำไมก้าวทำถึงบักขนาดนั้นนะเรายังไม่เคยบักมาก่อนเลยนะ
น่า นะ สงสัย จี เอ็ม มันเกลียดขี้หน้าเรา
<laughs>
จี เอ็ม มันเกลียดเรา
มาไปคุยกันปาร์ตี้น้ำชากันเถอะ ก็ตามกันมาเลยนะว่าทำกันยังไง
ไม่เห็นมีน้ำชาสักแก้วเลยโถหิวจะตายห่าอยู่แล้วนี่
ยังไม่หาแม่มดเลย เดินไปบ้านแม่มดก่อนสิ
ใคร ใครที่ดูคลิปนี้ยามค่ำคืนก็จงหิวต่อไป
<laughs> หิวเหรอ
โอ้สวัสดีแม่มดโอ้โหสวยกว่าน้องส้มอีกแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย ยังไม่ทันเข้าเลยแล้วเดินช้าที่สุดในโลกก็เนี่ย
ไอวอนนาโก้ไป
เราเปิด skill dash
แล้ว
เนี่ย
รีต้า
โอเครับภารกิจมาแล้วมันบอกว่า
หนึ่งสองสาม
เอ้า
you got the tea party invitation invitation เนี่ยช่วยมากแม่เลยที่ตามมาเตอร์แอร์นะที่
กดอันที่
will be getting you the invite go
เนี่ย โอเค คุยเสร็จแล้วก็ออกมา ออกมากันยังบุ๊กทำตามเขาสิ
อยู่ไหนอะ
ทำตามเขา
ทำอะไร
ยืนเฉยๆก่อนดี
ทำ
ยืนเฉย
อ๋อยืนเฉย
เจ้าจำไม่ได้
ๆ แล้วก็กดไปที่เมน
เจ้าจำไม่
ไม่เฉยแล้ว
ู
ได้ตัว
ไงเนี่ย
กดที่เมนู
เอง
กดไปที่ item แล้วก็กดอันที
กดเมนู โอเค่เต็ม
คอนอะไรสักอย่างนั่นน่ะ เห็นปะ มันจะมีว่าชาปาร์ตี้
เจ้าจำไม่ได้ในตัวเอง
information น่ะ กดเข้าไปก็กดยูทบุ๊ก
ชาชาปาร์ตี้ทีปาร์ตี้
ชาปนกิจปาร์ตี้
นั่นแหละนั่นแหละ
invitation
โอเค กดเข้าไปกดยืดไป
ชาปนกิจ
กด ยืด
you know
โอเคนะ
เผา
โอเค
โอเคปาตามมา
กินแล้ว มันบอกว่า what the cell เออแบบนี้เสร็จไม่พอเลย
เขาแค่มายืนประกอบฉากในตัวเอง
<laughs> ยิ้มมาขอบชาแล้วตัว บุ๊กตามมา บุ๊กตามมา บุ๊กเห็นตัวนี้ไหมบุ๊ก
แลน
บุ๊กเห็นตัวนี้ไหม
ตัวไหน
ตัวเนี้ยเดินตามมา เนี่ยเนี่ยเดินคุยกับตัวนะ
สวัสดีคุณอะไรก็ไม่รู้โก
บุ๊กเห็นตัวกระต่ายที่นั่งอยู่
ไปก่อนแล้วไม่รอแล้ว
กด
ตรงเก้าอี้ไหม
ป้ายป้ายกด go
เห็น
ดาวน์โหลดกัน
ใช่ ดูยังไงว่ากระต่ายตาบอดหรือเปล่าดูไงก็หนู <laughs> ไม่ใช่หรอ
โอเคก็คุยกับมัน
หนู
เนี่ยนั้นถามหมวกเห็นไหมที่เราบอกไปเดี๋ยวถามบอกว่าตอบตอบอันแรกไปตอบอันแรก
เอ้า เดี๋ยวนะ
จีจีเกมเด้ง
เดี๋ยวส้มเราจะบอกว่า
ฮะ
ไอ้คนที่มันไม่มีมายืนตอนแรกมันมายืนเฉย เลย
แล้วก็ ตอบอัน
เกิดลิต้า
น้ำชา
ที่
แล้วเมื่อกี้
ทำไมร้อน
สองนะคะ
มันได้เอ้ยเราไป
กด
ๆไม่คือ
คุย เราไปคุยกับลิต้าอีกรอบแล้วมันได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคนมานั่งปะเออตรงเก้าอี้ตัวอะไรไม่รู้แหละตอนแรกมองไม่เห็นมันนะพอไปกินน้ำชาแล้วมันลอยพอลอยแล้วไปเห็นภาพเบลอเข้ามาในหัวสมองแล้วก็มองไปเห็นเก้าอี้โอ้โหสุดยอดไปเลย
ก็ได้แล้วไง <laughs> อืม
นี่มันชาจริงๆนะลอยเร็วๆเลย
ตอบ
สายเขียวอะ
แล้วก็ตอบอันปาร์ตี้โอเค
เงียบ
เด้ง
แล้วก็ตอบอันลาก โอเค เราก็จะมาเจอตรงนี้
เอ้าส้ม
หวัดดี
ส้ม
ฮะ
ส้ม
ต้อง
อะไรเหรอ
อยากบอกว่ามันมันมันหายบั๊กแล้วอะเราได้
วิ่งไกลอีกแล้วโอ้ย
เอ
หมวกมาแล้ว
เอเก่งเก่งสุดยอดไปเลยอ่ะ
อุ้ยค้าง
แล้วมันบั๊กตรงแล้วเมื่อกี้มันบั๊กเพื่ออะไร
ค้าง เกมค้าง
แล้วเมื่อกี้มันบักเพื่ออะไร
ขอ
ใช่บุ๊กออกเข้าใหม่
ตอบกูมานะ
ขอเข้าไปก่อนแม่งเกมคลังได้ไงอะฮะ
ตอบฉันมา
แล้วเจอบอสยังอะแถวเนี้ยเจอบอสยังเจอของแรกยัง
ตอบฉันมาอีก
เจอแล้ว
ตอบฉันมาเจ้าคอสเพย์ไม่งั้นแกตาย
ไม่ถึงไม่ถึงเก้าไม่ถึงเก้าอะเจอบอสแถวนี้แล้วก็เจอของแรกยัง
เจอจะ
ปะถึงนี่ใช่ปะโอเคมาคุยกับตรงนี้อะบุ๊กมา
เอ้ย
มาบุ๊ก
ส้มเอ๋ย
บุ๊กมาคุยตรงนี้
ส้มเอ๋ย ส้มเอ๋ย
เราก็ไปพร้อมบุ๊กบุ๊กมานี่ก่อนบุ๊ก
ตีแม่ง
ปิดคนแล้วเดินมานี่อืม
บุก บุกฟาร์มเลย
เออก็อยู่นี่ไง
คุยคุยกับมัน
บุกฟาร์มเลย
กดอันล่างอะบุ๊กคุย
เฮ้ยถ้าบุกฟาร์มบุกฟาร์มบอสได้เราอยากเห็นบุกฟาร์มบอสเรื่องสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็กดช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ใช่อยากเห็นบุ๊กฟาร์มสามร้อยห้าสิบมากเลย
โอ้ ย
โอเค
เราจะเป็นคนยืนดูอย่าง อย่างมีมารยาท
กดแล้วใช่ปะกดช็อกโกแลตแล้วใช่ปะบุ๊ก ฮัลโหล
กดอะไรช็อกโกแลตกดช็อกโกแลตแล้ว
กดช็อกโกแลต โอเค
ไม่ฮะ
งั้นก็ให้หาของ
เออกดแล้ว
ช็อกโกแลต
แล้วก็มาหาตรงนี้บุ๊กมาช่วย drop ช่วย drop ด้วยเดินมานี่เดินมาหาตัวเก้าอี้เนี่ย
เออ
กด go
แล้วก็ไป
ใช่ เนี่ยนี่ที่ฟาร์ม
โอ้โหโอ้โห my god
ตี ตี ตี
โอ้โห
ตี
Go home go home go home
ฟาร์มเลยบุ๊กฟาร์มเยอะๆไว้เดี๋ยวมันต้องมีตอบคำถามสามรอบติดอะ
โอ้ช่วงนี้อีเวนต์หาตังค์ง่ายบอกตรง สำหรับคนที่มีปัญญาหาเท่านั้นนะ
<laughs>
เช่นเราเป็นต้น
มานาหมด <laughs> ตีไปตีไป
หนึ่งกระเดเตอร์มันดีจริงมีเลือดหมื่นเดียวก็เสี่ยวได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวส้มรัดได้ไง
หมื่นเดียวก็เสียวได้
<laughs> วาร์ปได้ไงใครแหลกกันได้เขาแค่เดินขึ้นมาข้างหน้าเอง ดับเยอะ
เจริญ เจริญแล้วครับมานาหมด
เออ
นั่งแป๊บ
ๆ
มานาหมด
<laughs> มานาหมดเดินเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้มานาฮะ
อันนี้มานาไม่มีหมดครับใช้มานาทีละหนึ่งทุก skill นะครับจังหวะนี้โอ้สุดยอดจริงๆนะครับฟาร่า
ถ้ากล้ามานาหมดเดินมาเข้าตรงนี้ดิเดี๋ยวเราชุบเดี๋ยวเราเติมให้มาดิ
ฮะ
เข้าตรงที่มาฟาร์มมอนอะ
ไม่ ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่เรา
เต็มเร็วอย่างพริบตา
เราเอาตัวเวทมา เราตัวเวทมาฮิว
โอเคโอเค
ลากลากตัวเวทมาเซิร์ฟหนึ่งแป๊บ
<laughs> ลาง นี่ดิลูกตี
อย่าอย่าดื้อเจ้าเข้ามาเซิร์ฟหนึ่งซะดี
ลูกตี
จะตีแล้วส้มหลานะ ยังไม่ได้กดตีเลยบอลหายไปแล้ว
<laughs> ลูกตี
จะบอกไม่ช่วยตีไม่ช่วยตีเดี๋ยวให้มันนั่งดู
<laughs> เราก็ช่วยตีแล้วไง
เออได้ไปเที่ยวงานวัดไหมช่วงนี้
ๆไปมาแล้วไป
ถามใครอะ
ปิดทองมาแล้ว
ไปวัดไหน ผมนี่ไปวัดเออวัดวัด in your head เหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> อินอยู่
In your head ซอมบี้
<laughs>
เออซอมบี้เออเห็นบุ๊กแล้วยิ่งกว่าซอมบี้อีก
ก็หลอนเจอ
เอออยากแต่งเป็นซอมบี้เหมือนกันนะเพราะว่าแต่งความผีเรามันเข้ามากๆเลยใช่ไหมหล่อในมุมมืดจริงๆความหล่อนี่มาเป็นต้นเลยแต่งแต่งความผีแล้วหล่อสุดๆเลย
โอ้โห จบละจบละ
สุดยอดเลยนะ
อืมฟาร์ม
นี่คำว่าหล่อหล่อในมุมมืดจริงๆไอ้เหี้ยวงเล็บหล่อ
ฟาร์มหลอนนี่มันอะไรกัน ฟาร์มหลอนนี่มันอะไรกัน
นั่นจริงนะ ต่อไปต่อไป สามสิบ
อย่ามีคนทักมาแป๊บหนึ่งนะ
สักพักกัน
อืมนาทีต่อ แต่ไม่มีเออแขกอะตีหมูมีไหมอยากมีตีหมู
พอกูกดไปจะ <laughs> ชิบหายแล้วไง
อะไรอีกหรือ
ชิบหายแล้ว
ไม่มีตีหมูอ่ะ
บัตเตอรี่เค้ก
ชิบหายแล้วถ้าเราอีกตัวหนึ่งกดเออปิดเห็นแต่ปาร์ตี้มันจะไม่เห็นตัวละคร
คือของพวกนี้เอาไว้ไปไปทำภารกิจต่อไปเก็บไว้ก่อนนะ
เดินออกมา <laughs> เดินออกมาแป๊บ อ่ะโอเคเจอละล็อกเป้าไว้ นั่นแหละครับแจ๋ว
อืมล็อกไว้ล็อกไว้อย่าทิ้งมั่วเราชอบเก็บทุกอย่าง แล้วทิ้ง
ทิ้งทุกอย่าง จงทำลายทุกสิ่งและทิ้งทุกอย่าง
ทิ้งทุกอย่าง ทิ้งทุกอย่างและฐานทุกสิ่ง
ปล่อยให้ไหลไป
มันขี้ปะเนี่ยเราปล่อยให้ไหลไป ปล่อยให้ไหล
ไหล
ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้
ให้ลอยลงให้ลอยเข้าสู่ชักโครกให้หายไป
ไป What the fuck
มาเป็นขี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยให้ไหล
ทำไมต้องทำไมต้องเป็น
ไป ให้เข้าสู่ชักโครกกดน้ำให้หายไป
อืม
อือ
อะไรก็ไม่รู้เสียงจากบ้านใคร
จาก บ้านเราเอง
<laughs> บ้านเราเอง เออตีได้กี่อันแล้วอะ
ไม่รู้ตีอย่างเดียวไม่สนเฮียแล้ว
ดูในตัวเด็
ต้องการอะไรเนี่ย
ดูในตัวทั้งหมดนี่มันครบสามสิบอันแต่ละอันปะ
ต้องการอะไร
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วมามาปะ
ไม่ถามว่าต้องการอะไรจะได้ดูให้
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้ก็ขึ้นอยู่กับโอเคว่า ไป
เดี๋ยวกูดูก่อนนะ กูเกิน
ทุกอันสามสิบอันขึ้นนะ
กูได้ห้าสิบสองแล้วเนี่ย
ทุกอันนะทุกอัน โอเคปะแล้วก็คุยกับ
เฮ้ยเราจะได้ทุกอัน
โอเคกลับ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 
แล้วก็คุยกับตัวนี้
กลับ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 
แล้วคุยกับตัวเนี้ยตัวที่ยืนเด่น
เป็นเป็ด ตีหมด
เนี่ย
อือ
เนี่ยก็กดข้างล่างต่อ กดอะไรต่อ
อือ
กดคุกกี้ แน่นอนต้องคุกกี้ โอเคได้คุกกี้อะ
ไม่วะ
อะตือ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 
ไม่นอนเลย
ตือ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 
กดคุกกี้นะบุ๊กกดคุกกี้โอเคนะ
ไม่ตั้ม กดอะไรคุกกี้อ่ะ
เออคุกกี้คุกกี้
เอ็ก
ให้หา คิสไตล์คุกกี้สิบอัน
อืมก็มีอยู่แล้วใช่ปะเออก็กดต่อกดไป นี่ได้กดอันที่อันที่สอง
กดอะไรต่อวะ
เค้ก
shortcake
โอเคโอเคได้ละต่อไป
ถามหาคุกกี้เราไปถามหาวง
มันก็จะวาร์ปเลย
พี เอ็นเค ว่ะ
เสร็จยังกดอันที่สองเค้ก
คุกกี้เสียงทาย
บุ๊กเราตีบอสหน่อยบุ๊กตีบอส
กดไปแล้ววาบแล้วปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
เรียบร้อยทีเดียวตายเลย <laughs> ตีบอสเลยว่า
เต็มทันทีเลย ไม่ทันทำอะไรเข้ามาก็สตันเลย
กดอันที่สองมั้ง
โอ้ สามร้อยห้าสิบ
แล้วกดล่างนะ
ว่าไงจ๊ะ
สามร้อยห้าสิบ
รอให้จบก่อนถึงจะเข้าเดินมาใหม่ได้
อืม
อ้าวงั้นเราก็ตีเวลห้าสิบต่อไป
โอเคกดคุย
โอเคไงต่อดูอิด ไม่หาเลยตอบไปเลยโอเคจับไปอีก
สตรอเบอรี่
ดูอีใช่
เยี่ย
เย่
หกสิบหกอันได้เหรอ
หาสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตเออช็อกโกแลตเนี่ยกดเข้าไปช็อกโกแลตเนี่ยสิบอัน
ช็อกโกแลต
กดไปแล้ว
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบอัน
โอเคแล้วคุยกับมัน
คลิปนี้จะมีแต่ความหาไม่มีสาระ
อ่าวมันหายอ่ะเดินตามมาปุ๊บกดจุด
เออ
หายไปไหนอะ
เนี่ยกดจุดนี่บุ๊กมานี่
โอเคกดแล้ว
โอเค
มันบอกว่ากระเป๋าคุณเต็มแล้วไม่สามารถกดจุดได้
เออ
<laughs> บอกบุ๊กเต็ม
อะไรวะ มันไม่ใช่อ่ะกดใหม่
ก็มันทรงผมไงกดจุดจุดนี้ก็คือทรง
แบ็ค อีเวนทอรี่ฟู
ผม
อิเวนทอรี่ฟู
ใช่ไอจุดนี้มันคือทรงผมไงโอเค
อ๋อมันให้มาแล้ว อ๋อ
ห้ามห้ามห้ามกดคลิกนะเดี๋ยวมันเจอเปลี่ยนทรงผมบุ๊กในพริบตา <laughs> บุ๊กครับกดคลิกนะไอ้ทรงผมนะ
เฮ้ยสมผมเนี่ยจะเท่
มองไม่เห็นตาเลยแหละบอกให้รู้
จุดเค ปิดหน้าจุดเค
<laughs>
ว้าว
อ่านอ่านภารกิจต่อไปอ่านอ่านโอเคแล้ว
ไดมอนด์เฮลสไตล์ เฮ้ยแต่มันหล่อดีนะปิดหน้าเนี่ย
หน้าตา มันหล่อ
ปามันบอกให้คุยกับลิต้าบุ๊ก
มันหล่อเลยครับ
มันหล่อไอเวเนี่ยปิดน้ำตา
มันหล่ออีเวน
บุ๊กบุ๊กมันบอกให้ไปหาลิต้า
มันหล่อไอเว
มันบอกไว้ให้ไปหาลิต้า
หรอ
อืม
ทรงผมมันหล่อ
ผมว่าลิต้าอยู่
ใช่ไปหาลิต้า
ลิต้าเพิ่งคิดขึ้นได้ว่าต้องให้หมวก
ต้องมีพื้นที่ว่างอีกนะบุ๊กไปหาลิต้าพื้นที่ต้องว่างด้วยนะ
ต้องมีพื้นที่ว่างประมาณสิบช่องอ่ะไม่งั้นลิต้าไม่ยอมให้
ไม่ใช่ว่า ว่าหนึ่งช่องเหรอ
ใช่
สิบช่อง
โอ้ไม่ยอมให้ท่าใช่ไหม
สิบช่อง <laughs>
นะ ลิต้าได้สุดๆไปเลย
ไม่ยอมให้ท่า
กดใช้ทรงผม
เอาจริงกับบุ๊กจะกดใช่
บางคนไม่รู้เรื่องกดแล้วเปลี่ยนทันตา
บุ๊กออกมาแล้ว
ทรงผมมันเหมือนหล่อ
บุ๊กออกมาแล้วกันเราไปคุยกับลิต้าแล้ว
มันหล่อ มัน
ออก
เร็ว
หล่อครับ
ไงวะ
ทำเสร็จ
มันหล่อครับ
ก็เดินตรงมาไงเห็นจุดไหมนั่นน่ะจุดแดงอะ
ไม่เห็น
เออ
ปะ
นี่
โอเคลิต้า
จบ
เดี๋ยวต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ให้โลกรู้เลย
ว่า
ทรงผม
<laughs>
มันหล่อครับ ทรงผมมัน
คนอื่นทำกัน
ทรงผมมัน
หล่อครับ
หมดแล้วในกิวอะบุ๊กคนอื่นทำกันหมดแล้ว
หล่อ
<laughs> เดี๋ยวทีมเรายังไม่ทำ
มันหล่อ ทรงผมมันหล่อ
<laughs> มาเลิกคุยกับลิต้าบุ๊ก บุ๊กมา
มันหล่อครับ
มันหล่อครับ
มันหล่อไอเวนก็มาเลยครับเออใช่
<laughs> ก็
ก็มาดิครับ
เนี่ยลิต้าจะให้ของมา
เฮ้ยลิต้าโอ้โหดิวโดปลอม
กดอันล่างเข้าไว้นะบุ๊กกดอันล่างไงกดอันล่างนะกดอันล่างของขอของอะ
ฮะ เดี๋ยว มาจากไหน
กดอันล่างนะกดอันล่างโอเคนะกดหยุดยังกดอันล่างนะ
อ๋อ
เวลอัพรัวๆครับ
เดี๋ยวดูก่อนมันให้อะไรมาเฮ้ยหมวกสวย
อืม
มันหล่อไอเวน
<laughs> นี่แล้วก็ลิต้าก็จะให้ของมา
เอาชุดมา
นี่สีชมพูมาก
เห็นแล้วมันให้หมวก
ใช่โอเค
นี่มันหล่อ
ปะบุ๊ก
เราไม่อยากได้สีชมพูเยอะสีแดง
บุ๊กอยู่ไหนอะออกจากลิต้ามายัง
อื้อ
ใจ ออกมาแล้วออกจากใจลิต้ามาแล้วเมื่อกี้อยู่ในใจเธอเธอน่ารักเกิน
<laughs> มาเร็วเดินมาเดินมาไปคุยกับไอ้นั้นต่อย
กำลังเดินไม่ได้มันให้วิ่งเหรอ
ตีทั้งนานได้สี่สิบอัน
เออก็วิ่งมา
เออกำลังวิ่งไป
เราเพิ่งลงบอสไปแค่สามสิบรอบ
ใส่ ใส่เกียร์มาฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้ว
<laughs> แกเกียร์มา <laughs> ไหนขำให้ดูดิเกียร์มา แล้วก็คุยกับตัว
ขับไม่ออกเจ็บคอ
คุยกับตัวนี้ กดโก
เอาไว้โกเราก็ต้องโก
โก ใช่ โอเคเป็นไง
หล่อครับ
มันหล่อไอเวน
บุ๊กเป็นไงอันนี้คือที่แรกของเห็นยังตรงเนี้ยที่แรกของ
อ๋อ
อืมกดอันกลาง
คำถาม เสียงเราเข้าไปในไมค์จริงไหมเนี่ย
อืม ตรง
จริงจริง
เสียงเราเข้าไปจริงไหมเนี่ย
กลาง
จริงจริง
เล่นทุกอย่างเลย
ๆอันนี้บอสบุ๊กอันนี้บอสบุ๊กมาตีบอสสามร้อยห้าสิบดิมามาดูกันมาดูบุ๊กตีบอสสามร้อยห้าสิบกัน
เรา
บุ๊กมาเร็ว
แป๊บหนึ่งขอตีห้าสิบแป๊บ
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะห้าสิบจะ
แป๊บนึง อี
ตีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
บุ๊กต้องคุยกับตัวนี้ก่อนดิบุ๊กมันไม่ให้คุยอะ
เหรอ
ตีห้าสิบแล้วเรียบร้อย
ว้าว แป๊บนึงนะ
หึ เดี๋ยว
ชุดใช้เกียร์มาถ้าจะแลกชุดอะ
เก้าเก้า
เรากล้าเหรอ
อืม
เก้าเก้าแล้วเราแล้วสิ่งที่เราได้คือห้าสิบสาม
เราต้องฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มฟันนี่มาคารอน
นี่ฟอร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมันจริงอ่ะมันต้องการเก้าเก้า
อืม
แต่สิ่งที่เราได้คือห้าสิบ
<laughs> ฟันนี่มาคารอน
เพิ่งเพิ่งตีไปไม่นานเอง
บุ๊กมาโลมาคุยกับตัวนี้ก่อนเนี่ย
แล้วมันมีอย่างอื่นในแรกปะเนี่ย
แค่ดู
มันมีอะไรอีก
อ๋อ
ฉันแค่
ดู
ไหมเนี่ย
ดู
ของ โอเค ทุกท่านมาดูของกัน
มันมีอะไร
ดู
แล้วกัน
ให้แลกอีกปะ
ของว่ามีอะไรให้บ้าง
อันแรกนะ
แค่ดูกูก็โกรธเป็นไงกูแลก
มันมีอะไรให้แลกอีกไหม
อันข้างบนนี้มันก็คือไอ
โชว์แม่งเลยอะ
เอ่อ อะไรนะ อันข้างบนมันคืออะไรอะเมื่อกี้กดแรกไปเฉยเลย
แลกไปเหมือนกัน
มันคือสี มันคืออะไร
อันแรกสุด
มันคือทรงผมใช่ไหมอันแรกสุด
อันแรกสุดคือ คืออะไรอะ
อะไรเนี่ย
ส้มผมส้มผมปิดตาแหละ
บายบีเลิฟ ฮะ
พรีวิวไม่ได้
ไอ้ส้มปิดตาเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไออัน love love อันล่างสุดนี้ที่มันแบบว่าให้แลกประมาณ เก้าสิบเก้าชิ้นคืออะไร
อันนี้อันที่สองก็คือดอก็คือของตกแต่ง อันที่สามคือไข่ โอเค ต่อไปก็ชุดก็จะอยู่ในอัน
อ่ะอ่ะอันล่างสุดอะนะคือไข่เหรอ
ฮะ
ผิดเอกเอ๊ะ
Mermaid Special อันนี้ข้างบนคือทรงผม
เดี๋ยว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 
อันนี้ก็หมวก อันนี้ก็ชุด ชุดสีแดงนะ อันนี
มีตาด้วยไม่ใช่เหรอบนสุดเป็นตา
้ เออใช่
อันไหนชุดสีแดงนะ
เป็นตา
อันไหนชุดสีแดง
แสดงก็กล้าป่ะ
อันแรก อันแรก อันแรกชุดสีแดง ที่มันส
อันแรกสุดเลยเหรอ
เต็งเทีย อืม เก้าเก้าอ่ะที่มันเก้าเก้า
ไม่แลกห้าสิบชิ้นอะนะ
เออ แตงทีแตงทีเคลียร์เคลียร์แล้ว
เก้าเก้าจีชุดมันเก้าเก้าทุกอัน
อันไหนชุดอะไม่เห็นเจอเลยชุด
และอันนี้ party dress
ไม่คืออันแรกกดมาไหนก็คือกดไปที่อันแรกใช่ไหม มันจะมีไม้สามอย่างที่ให้เราแลกใช่ไหม
กดอันสอง แล้วอันนี้ก็ไป อันนี้ก็มันคืออะไร
อันที่สองที่มีชื่อของไอ้
หมวก
มีส้มต้องโมโหเลยไม่เข้าใจ
ตัวผู้ชายนั่นยืนอยู่ใช่ปะล่ะ
เรียบเรียบ
เออโมโหเลย
เรียบเรียบ
ไม่ได้โมโหสักหน่อย
บุ๊ก บุ๊กอะเราเสร็จยังดูเสร็จยังเนี่ยนานแล้ว
ยังไม่แลกเลย
ก็มาตีบอสจี้จะแลกได้ไงของไม่ครบ ไม่ครบเก้าเก้าเลยซ้ำ
ได้ละชุด ได้ชุดแล้วได้เห็นเปล่า
อืมทำไมได้เร็วขนาดนั้นนะ
เฮ้ย ไหน
นะ เขาเรียกว่าคนจริงขอทานตามบ้านเมืองเขาก็ให้มา
ขอ ถามถามข้าง
ไปเอามาจากไหนวะ
ขอมั่งขอมั่ง
ไปเอามาจากไหนวะ
เอามาบ้างเด็กบุก รู้ใจร้ายอะเอามามั่งดิ
เหรอ
เดี๋ยวนะ
มีเหลือกี่อัน
นะ
ซอมสรุปมันแรกอันไหน
ก็บอกอันที่สองไง
อันที่สองที่มีชื่อของไอ้ผู้ชายคนนั้นใช่ป่ะ
ชื่ออะไรชื่อ mermaid ไม่ใช่เหรอเออใช่ใช่
เออใช่ mermaid แล้วมันอันไหนอันที่เก้าสิบเก้าอันใช่ไหม
เก้าเก้าอันไง
เสียพวกตัดกันเลย
เออมันมันมีมันมีห้าสิบอันหกสิบอันเก้าสิบเก้าแล้วก็อะไรวะ
เก้าเก้าเก้าอันมันมีตั้งหลายอันอ่ะ
สามสิบ
มันมีชุดสามสีอ่ะ
มีอันเดียว มีอันเดียว
ไอ้ยสีเป็นโคตรตัดกันเลย
มีอันเดียวเราเจอเก้าสิบเก้าอันมีอันเดียว
มีห้าสิบราย
อ๋อ
เงี้ยกระเป๋าเต็มเพราะอย่างเงี้ย
ประเด็นประเด็นคือเราเจอเก้าสิบเก้าอันมีอันเดียว
อ๋ออ๋อ ขอหน่อยบุ๊กเทรดให้หน่อย
และที่เหลือก็ไม่ใช่ของมัน
มันชื่อว่าอะไรนะของที่จะใช้แรกอ่ะ
ฟันนี่
อ๋อฟันนี่ฟันนี่ มันเหลืออยู่นิดนึง
ไหนไหนนิดนึงของบุ๊กคือเท่าไหร่
เราไม่มีเรามีอยู่ห้าสิบอัน
มีอยู่ห้าสิบเอ็ดอันนะ
ห้าสิบเอ็ดอัน
โอ้โหเขาแลกชุดได้เรายังแลกไม่ได้เลย <laughs>
ชุดมันหล่อดีเว้ย
อืมฟันนี่ยังไม่
เดี๋ยว
สรุปเรา
พอ
เราไปฟาร์มดี
จะได้สี
บุ๊ก
กว่าฟาร์มบอสใช่ไหม
อะไร
บุ๊กฟาร์มบุ๊กฟาร์มแต่ตีบอสสามร้อยห้าสิบดีบุ๊กอยากเห็นโชว์บุ๊กโชว์
ฮะ มาเราจะเข้าไปดู
สามร้อย
จะไปดู
เราจะเข้าไปรอดู
สามร้อยห้าสิบเข้าไป เข้าไปดูคนเป็นซากใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะดูคนตาย
เราจะเข้าไปรอดู
เข้าไปดู
ใช่
เรา
ซาก
เราเราเข้ามาดูเนี่ยเราเข้ามารอในในบอสเรียบร้อยแล้ว
เข้ามาดู เออรอบุกเข้าเนี่ย
นี่ไงบอสเวลสามร้อยโคตรโหดร้าย
โอ้โห ตาเป็นซากแน่ๆวันนี้ไม่ต้องถามเลยว่าจะเป็นอะไร ไม่ไหวเลย
ไม่ต้องถามเลย
ไม่เป็นไร
ไม่รอดครับ
หนีก่อน
เรามีเวทชุบ
ไม่เป็นไรเราอยู่ห่างๆไว้
โอเคงั้นเตรียมชุดแล้วครับ
ตูมเข้าไป damage สองแสนสองแสนสองแสนสอง แสนเลือดบอสกระดิกนิดนึงครับ
งั้นก็ต้อง save damage แล้วเอาไปเอาไปเอาไป
มาเดี๋ยวเราช่วยตี
กูจะตายเฮียกูตาย
นะ
สลบ
สรุป
กูตายแน่ๆกูไม่รอดแล้ว เออ
มาเดี๋ยวเราช่วยตี
โดนตบเป็นศพแล้วกู
ไม่จบละ
ยังยังไม่เป็นศพ
ไม่ต้องช่วย
มาเลยเราช่วย
ยังไม่เป็นศพ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้อง
โอ้โหดิบอสจะตายแล้วดูดิ
มา
ใจดี
ดูบอสดิจะตายแล้วอะ
skill skill เปิดเข้าไป
หัวไปสี่แสนแปดแม่เย็ด
มาเราลาดบอสเอง
เลยอันเดียวอยู่ดีอะ
กับบอสตายยังอ่อนแอ
ทุกคน
มันไม่ต่างเลยอะเวลห้าสิบน่าจะดีกว่าเยอะนะมันก็ได้แค่อัน
ลาดบอส มันไม่ต่างมัน
แค่เด็ก
เด็กเด็ก อินวิด
เอาธนูนี่ให้ได้ป่าวะธนูไอ้นั่นน่ะธนูพิเศษธนูเวทอ่ะเพราะลงเด็กแล้วมันได้ เอ ที เค ด้วย
อืม
น้องเด็กกับอินอะนะ
ใช่ธนูนั่นแหละ
ธนูอะไรวันนั้นก็เคยเห็นมีคนพูดอยู่ในช่อง channel เราว่ามันมีธนูเวทพี่ไปหาธนูเวทมาใส่สิ ธนูเวทอะไรไม่รู้จัก
ต้องหาตามอีเวนต์อ่ะรออีเวนต์ครบรอบปีมาก่อนอีเวนต์ดอกไม้ติดหลังอ่ะ
ดอกไม้ติดหลัง
อ๋อแล้วดอกไม้ติดหลังยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเลย
เดี๋ยวเข้า มันมีดอกไม้ติดติดติดจูอ่ะติด
หืม เดี๋ยวกิน
<laughs> ติดมี
เซนเซอร์ใส่
ชิบหาย
มีด้วยเหรอ
ตู้เย็นเลยเหรอ
บอสตาย
มีแบบนั้นด้วยเหรอ
อย่างนั้นแหละพูดมันดูดี
นั่นคือดูดีแล้วเหรอ
ใช่ดูดีในสายตาใครก็ไม่รู้
หืม อือฮึ
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่จริงอ่ะพูดไปงั้น
อยากได้ชุดใส่บ้างแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้อะเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มันเป็นคิตต้าไม่ใช่ชุดที่เราไปแลกมามันเป็นคิตต้า
เอาไอ้เก้าสิบเก้าชิ้นที่อยู่ในอันนี้ สองอะนะ
อันที่สาม
อันที่สามอ้าว
ที่
ส่ง
แล้วสดไออันที่สองนั้นเป็นชุดจริงๆใช่ไหม
มัน ฮะก็
อันที่สองนั้นชุดเก้าการนะ
ก็เก้า
ใช่
เราไปแลกอันที่เลิฟเลิฟมาแหละเลิฟเลิฟมันเป็นคิตต้าไอ้เลิฟเลิฟไอ้มันชื่ออะไร
เก้าการที่อยู่ในที่สอง
นาได้ เก้าสิบแปดอัน เก้าสิบเก้าอัน
<laughs> กบแล้วดิไปแลกเลย
ปะไปลองแลกดู
ตัวแรกมา
ไปแลกละ
ต่อไปก็จะแลกหมวกเดี๋ยวเก็บอีกอันนึงดีกว่าแบบไปแลกชุดอีกชุดหนึ่งมันมีชุดอีกสีหนึ่งให้แลก
ใช่เราต้องเก็บใหม่ยังไม่มีชุดเลย
แลกสองสี จะได้สองสีนะครับ
ใช่ไหมอัน เข้ากดกดอันที่สองแล้วก็อันที่สามใช่ชุดไหม เก้าสิบเก้าอัน
ชิบหายแล้วบักเลย
แลกมาเลยแล้วกัน
สอง ข้อที่สองแล้วก็ไปอันที่สามเนี่ยชัวร์
ที่หายละ
ได้มาเรียบร้อย
ก็ได้
เราไปกดสามร้อยห้าสิบ
ใส่โชว์ เข้าจนบอสบ้าเข้าจนแม่งไม่เข้าอยู่ดีก็ไล่ออกมาโดยมันได้หาอะไรเลย
คือประเด็นนะว่าพอใส่ชุดมันเป็นชุดของนี่ใช่ไหมตัวผู้หญิงใส่แทนที่มันจะเป็นร่างกายผู้หญิงมันกลายเป็นร่างกายผู้ชาย
เหมือนกันหมด
อย่างนี้แหละรอแล้ว
นมฉันหายไป
สุดยอดเลย
<laughs>
<laughs>
เหมือนกันหมดเลย
นมฉันหายไปแล้วร่างกายของฉันแมนขึ้นมาทันที
ขาแมน
<laughs>
แบบนี้ก็ดูไม่ออกแล้วว่าผู้ชายผู้หญิงที่รู้นี้ก็จับปิ้งย่างในยามสบายใจชอบ
จริงอย่าง
ฉันเป็นฉันไม่ชายฉันเป็นหญิงแต่งชาย
เราไม่ได้ของฟรีอ่ะเราเข้าช้าเกินไป
ของฟรีอะไรล่ะ
โอ้ไม่โหลดงี้โหลดอะไรเนี่ย เขาจะไม่โหลดนะ กูเข้า
อืมกดจนเครื่องค้างไปข้างหนึ่ง
โหลดมาออกมา โหลดตีน
ตึม
อืมกดให้ไวมือต้องไวเลยก็กดเลยต้องแบบเข้าแล้ว
โอ้ เขาจะไม่เอาแต่โหลดแผ่นเหรอ
เออ
โหลดแผ่นหาโปรเปล่ามึง
อืม
เผ็ด
สงสัยกูเราเจมกูรู้ มันมันโหลดโปรให้มันกินโหลดตรวจสอบโปรว่าโปรเปล่าเมื่อกี้เราตีจนจนเขานึกว่าบอทนะเจมงงอะเดี๋ยวลงแบบนี้งง
<laughs>
ลงมาตบลงมาตบ คิดว่าเราใช้บอทแล้วแม่งตรวจดูเมื่อกี้ใช่เลยครับจำได้เลยแผ่นอย่างนี้
เห็นถ้าเปิดคนดูนี่คนจะกองสลบอยู่แถวนั้นเต็มเลยแน่นอนใช่ไหม
ตุ้ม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 
เออเกมมันเปิดโหลดโหลดโปรดูเรารู้ทันนะ แต่ประเด็นมันตรวจหาเราไม่เจอเลยเพราะเราไม่ได้โปร
ตุ้ม
แม่เราเรียกแล้วอะ
ไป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 ไหนก็ไปไป <laughs> ไม่ใช่หรอ
ไปไปปิดคลิปยังปิดคลิปยัง
นี่ ปิดคลิปละปิดคลิปจะหลุดจากเกมอีกรอบแน่เลย
ปิดคลิปยัง เอามาจบคลิปก่อนเร็ว
เออ
พรุ่งนี้เขามาต่อกันได้นี่เพราะแบบไม่ก็ตอนดึกๆมาก็แบบ มาอัดต่อเพราะว่า
โอเคมา
หยุดคลิปไปก่อนไงได้
มาออยืนกันแถวนี้ดิ
ได้ของของทุกอย่างเขามารีวิวว่าได้อะไรบ้าง
ได้ชุดยังอ่ะ
มายืนตรงแถวนี้มายังไม่ได้ชุดมายืนกันแถวนี้มาทุกคน
ได้ชุดยัง
เฮ้ยทำไมไม่ได้ชุดน่ะ
นี่ละนี่ละ
อันนั้นเราอยู่กลางเองก็ได้
บุ๊ก อยากถามว่าเราเป็นผู้ชายใช่ไหม
<laughs> ถ้างั้นก็
เราต้องได้ชุดแล้วดิ
ถ้าชอบอย่าลืม